ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า กินหอยแรงดี มันแม่นบ่น้อครับ มื้อนี้เข้าครัวครับ จะได้หอยมาจากตลาด เพราะว่าหอยชนิดนี้อยู่บ้านเฮามันบ่มีขายเด้ครับ หอยอิหยังล่ะจ่าจรูญ นี่นะครับ เอิ้นว่าหอยลาย <laughs> ลองผัดเบิ่งกันนะ ฮ้อนๆ อากาศเป็นใจแบบนี้ ลองจัดเบิ่งกันดู คิดอยากกินผัดหอยลายว่าซั่นว่า เอาลองเบิ่งครับ เบิ่ง อันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก อันผัดหอย อันแนวจั่งซี้ครับ ถนัดแต่ตำบักหุ่งส้มตำไปจั่งซั้นเนาะ เอาลองเบิ่งครับ ตามภาพนี่แหละครับ ว่าแล้วก็โขลกพริก ใส่เครื่องกระเทียม จัดเครื่องลงไปครับ ปรุงก่อนให้เรียบร้อยซะเลย ใส่ซอส ใส่น้ำตาลออกหวานนิดๆ จักหน่อย เหมือนเฮาเคยไปกินนั่นล่ะครับ จัดลงไปเลย พออันกระทะเฮาฮ้อน พริกหอมแล้วก็เติมเอาหอยลงไปเลยครับ เพิ่นว่าอย่าไปใส่น้ำใส่หยังเด้อว่าซั่นว่า น้ำมันจะออกมาจากหอยว่าซั่น ผัดง่ายๆ อย่าไปผัดยากว่าซั่นว่า เอาลองเบิ่งครับ นี่ล่ะ พออันผัดไปสักระยะหนึ่ง ถ้ามันปากอ้าแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ มันสุกแล้วว่าซั่นว่า เติมน้ำซอสหอยลงไปอีกจักหน่อยนะครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือใบกะเพราหรือว่าใบยี่หร่าเด้อ แต่แล้วอันนี้แล้วแต่ผู้มักครับ ส่วนตัวจ่าจรูญแล้วนี่ก็เอาใบกะเพรานี่แหละครับ ใส่ลงไปครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ รสร้อนแรงว่าซั่นว่า เอาแซ่บๆ นำกัน เบิ่งกะดูครับ มันสิแซ่บบ่ ผมก็เห็นแต่มันสิเป็นกับแกล้มพู้นละ ไปทางพู้นละเนาะ ส่วนมากแล้ว สุกแล้วก็ปิดไฟครับ ตักใส่จานมาเบิ่งกะดู โอ้ เขาเจ้าว่าหอยลายมันหวานเด้ครับ คันงมนำฮงนำท่าเฮาได้คือสิดีเนาะ บ่ต้องไปหาซื้อเนาะ แต่ว่ามันบ่มีน่ะติล่ะครับ แซ่บอยู่เด้หอยลายเพิ่นว่า ของแสลงครับ มาแล้วแซ่บๆ ครับ นี่ล่ะ แซ่บๆ ครับ